ก็ต่อกันที่คู่ของนาบินอานานกับทางด้านนักชกญี่ปุ่นชื่อเอ่ออะไรนะฮิโรจิมะเนาะคู่นี้ก็ต่อยกันในกติกาคิก วาจิมะเออนักชกญี่ปุ่นชื่อวาจิมะคู่นี้ก็ต่อยกันกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเนาะก็คือนาบินอานานเนี่ยก็ขยับเวทขึ้นมาเป็นในรุ่นเฟเธอร์เวทหรือว่าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์คู่นี้ก็นาบินก็อาศัยรูปร่างที่สูงกว่าบานเลยนะเออแล้วก็เห็นก่อนหน้านี้ทางญี่ปุ่นเป็นต่ออยู่ราวๆสามหนึ่งผมก็งงอยู่เหมือนกันแต่ว่ารูปเกมการชกเนี่ยก็นาบินก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวนะเล่นอยู่วงนอกตลอดส่วนทางด้านญี่ปุ่นก็เหมือนกับว่าจะไม่ค่อยผลีผลามเข้าสักเท่าไหร่ก็เข้ามาก็ไม่สุดอะไม่สุดลำตัวสักทีก็เลยทำอะไรทางด้านนาบินอานาไม่ได้ทางด้านนาบินก็อาศัยจังหวะที่ว่าสูงยาวกว่าเนาะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่าเล่นอยู่วงนอกก็มีเตะกาเตะอะไรพวกนี้เตะล่างสลับบอลแล้วก็มีสลับต่อยหมัดบ้างดักจังหวะทางด้านวาจิมะที่ก็พยายามเดินเข้ามาแบบกล้าๆกลัวๆนะก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันมากนักก็คู่นี้ก็ต่อยกันค่อนข้างจืดนะแต่ว่าสุดท้ายจนแล้วจนรอดก็เป็นทางด้านนาบินที่ก็อาศัยรูปร่างและก็ออกอาวุธไม่ได้อะไรมากมายนักก็เป็นการป้องกันตัวแล้วก็ตอบโต้ซะส่วนใหญ่ก็เป็นฝ่ายเฉือนชนะคะแนนไปได้ก็ประเดิมคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกเนาะก็ ถือว่าเป็นฟอร์มการชกที่ไม่ได้สวยงามมากนักแต่ก็นั่นแหละครับก็สุดท้ายก็เป็นฝ่ายเอาชนะนักชกญี่ปุ่นไปได้ก็สรุปว่าตอนนี้ นักชกไทยปะทะต่างชาติในศึกวันหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยสามคู่ด้วยกันก็คู่แรกเสือคิมชนะเนาะคู่สองสแตมแพ้แพ้คะแนนแล้วก็มาคู่ที่สามก็นาบินเป็นฝ่ายชนะคะแนนในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งล่าสุดต่อทางด้านนักชกญี่ปุ่นชื่อวาจิมะซึ่งก็แม่ก็แอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าไฟนี้ก็นาบินขยับเวทขึ้นมาครั้งแรกแล้วก็ต่อยคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ ผ่านเอาตัวรอดไปได้ก็อาศัยรูปร่างอย่างเดียวนั่นแหละไฟนี้ไม่ได้อาศัยฝีมืออะไรมากมายก็อาศัยรูปร่างล้วนๆที่ได้เปรียบสูงยาวสูงยาวบานกว่าเขาเยอะก็เป็นฝ่าย เอาชนะคะแนนเขาไปได้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ